โอ้ย <laughs> ผู้สาวโทรมา สวัสดีครับ เป็นจังใดเนาะคือโทรมาเนาะ <laughs> กำลังคิดฮอดคิดถึงพอดี <laughs> เออ อัน รับประทานอาหารหรือยังเนาะ <laughs> เออ อดเอาเด้ออันเว้าไทยบ่แข็งปานใดหั่นนะ <laughs> เออก็สบายดี เป็นจังไดพ่อแม่เป็นยังไงอยู่ดีมีแฮงฮะ อันพ่อแม่ อยู่สุขสบายไหม <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ อืม ฮะ อะไรเกาะโอ้ อะไรนะ โอ้สิมา ยามบ้านฮะ โอ้มาเยี่ยมบ้านโอ้ โอ้อันมากี่คนน่ะมากี่คนน่ะ ฮะ โอ้บอกโอ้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 เลิกครับโอ้ อืม โอ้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 เว้ย เออมาก็มาแล้วก็ดีใจดีใจครับดีใจ <laughs> ดีใจครับผม โอ้ฮะ อยากคุยกับแม่ เออ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเอาจังซี่เดี๋ยวผมไปหาแม่แล้วผมจะโทรหาเด้อโทรหา เออ เออครับเออครับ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  โอ้ครับครับครับ แต่ขนาดกูก็ยังของไปเนี่ยเอาไปเมียคุยกับผู้สาวก็สิบ่ของกับกูว่าเมียหนิง อยู่ใส่ละเล่าบาดเพิ่น โอ้ยอยู่พุ่นโอ้ยเนาะ ถือโทรศัพท์ไปก่อน
ขยะซุมนี่ก็บ่เอาไปกินไปเทเนาะ โอ้นั่งคุยโทรศัพท์เฉยอยู่ <laughs> โอ้ เว้าไทยถือบ่เนาะ อันนั้นอยากกันได้เมียคนไทย เฮ้ย ลองเบิ่งสละเล็กเลย เอาไม่ยังหั่นนี่
เฮ้ย เฮ้ยแม่แม่
ไม่ยัง
คุยกับผู้สาวเมื่อกี้นี่แม่แม่
เขาว่าจังได
นี่เขาว่าเขายังมายามบ้านแม่แม่
เอ้า มันสิมาแล้ว
เออเขาว่าอยากไปหาพ่อแม่เขาไปเยี่ยมพ่อแม่ไปยามพ่อแม่เอาจริงแม่
จังไดล่ะลิ สิมามื้อใดล่ะ
เราว่าประมาณอาทิตย์หน้าเด้อว่าซั่น
เออ อาทิตย์หน้านี่
เออ
โอ้ยมึงต้องเตรียมอันเมียนเฮียนเมียนซ่านเด้อ
เออก็สิล้างห้องออกห้องน้ำยังดีบ่แม่
มึงเห็นบ่นี่สังกะสอกสังกะสีใหญ่อยู่นี่
ก็สิได้เฮ็ดเบิดทุกอย่างตัวแม่
เออเฝ้าทำความสะอาดเด้
เออเดี๋ยวจังซี่จังซี่ อันเขาว่าอยากคุยกับแม่ว่าซั่น
อุ้ยสิมาเว้านำกู
เออ
ห่วย อันมันฟังเล่ารู้บ่ล่ะ
บ่รู้แล้วแม่ต้องเว้าไทยดิแม่เว้าไทยเก่งอยู่บ่
โอ้ย กูก็เว้าได้อยู่แล้วได้กี่เนาะเดี๋ยวกูบ่ได้เว้าโดนละแหม่
เออยังก็ยาเว้าไปโลด ให้คุยกับเขาตัวเดี๋ยวนี้ข่อยสิต่อสายให้เขาว่าข่อยบอกมันเมื่อกี้ว่าเดี๋ยววางสายแป๊บเลยจะวิ่งไปหาแม่ว่ะ
มันชื่อหยังล่ะ
อันซื้อหมด
ชื่อมด
สาวหมด
เฮ้ยบ่ได้กูเว้าเบิ่งกระดุ
เออเอาเดี๋ยวติดต่อสายนะแม่นะ
เออ
โว้ดีๆดิ
เออนะกูเว้าเป็นอยู่ดอก
เออยึดขายหน้าลูกดิอุ้ยข่อยว่าเขาข่อยคล่องภาษาไทยข่อยคล่องแม่
เออ
เออเดี๋ยวข่อยกดอะไรให้
ชื่อมดว่าติ
เออ ฮัลโหล เออมาถึงมาฮอดแม่แล้วเด้อโอ้อันมาถึงแม่แล้วเดี๋ยวจะให้คุยกับแม่เด้อ เออโอเคเอาแม่รับสายแม่
ฮัลโหลจ้า <laughs> จ้าแม่นี่ล่ะ เออเป็นแม่อยู่กับเขานี่แหละเออ พ่อไม่อยู่ จ้า <laughs> เขาบอกให้ฟังอยู่ <laughs> เออ
อืม
<laughs> จ้า เออ <laughs> เออก็มีลูกชายคนเดียวนี่ล่ะ
อืม
<laughs> คนเราสู่ฟังอยู่ว่าไปพ้อกันอยู่วัด
อืม ไปเจอแม่ไปเจอ
เออเออเจอ <laughs> โอ้ย ก็ เขาปะกันแล้วปะได้เดือนสองเดือนนี่ล่ะ
อุ้ยบ่แม่นป๋าเลิกแม่เลิก
เออเออนั่นแหละเลิก เออบ้านเราเอิ้นปะ
อืม
เขาจะมายามบ้านแม่
บ่แม่นมายามแม่มาเยี่ยมมาเยี่ยม
เออโอ้จะมาเยี่ยมแม่
เอ้ย
เออมาก็ได้มาไม่เป็นไร เออแต่บ้านแม่น่ะมันบ้านนอกเด้ลูกเออ อันแนวอยู่ในกินก็แกงหน่อไม้หน่อมีนี่แล้วบ้านเฮานี่แหละ กินได้บ่ล่ะ
อืม รับประทานได้ไหมรับประทานได้ไหม
เออลูกทานได้ไหม
เออ
เออ
อืมเออว่า
เออเขาก็ดุอยู่ดุอยู่
เนี่ย
มันเขาดุเขามันอยู่ทำ เออเวียกนาเวียกอ่านไห้เวียกสวนนี่ก็เขาก็ทำ
ขยันขยันแม่บ่แม่นมันขยัน
โอ้อ๋อเหรอขยันเออเขาเป็นคนขยันอยู่
โอ้
จ้า <laughs> เออมาก็ได้แม่ก็ไม่เป็นไรไม่ว่าอะไรหรอก
อืม
ถ้าแม่อันติว่าบ้านนอกอัน
อืม
<laughs> เออ จ้า ไม่ต้องเอาอะไรมาฝากดอก <laughs> แต่ถ้ามีก็อันก็ดีอยู่ <laughs> จ้า
เกือบมึงอยู่ที่แม่กูจะได้
โอ้มากับหมู่เหรอ
กับเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันเป็นหมู่เพื่อน
อุ้ย เอออ๋อมากับเพื่อน เออ อันบ่อนอยู่บ่อนนอนก็ตามอันบ้านนอกเฮานี่ล่ะ ก็พอนอนได้อยู่ กางมุ้งเอา ก็บ้านเฮาเนี่ยมันยุงเยอะเนาะ อันสวนแม่อยู่บ้านสวน มันต้นไม้นี่มันหก ก็บอกให้มันงาหานลงอยู่งาไม้น่ะมันหนา
บ่แม่นหันแม่ฟันตัดตัดตัดบ่แม่นหัน
หัน
เออบ่แม่นหัน
เออ
ตัดโอ้ย
โอ้ตัดใบไม้ออก ตัดงาไม้ออก
อืม
อันแหละยุงมันเยอะ เดี๋ยวนี้ไข้เลือดออก
อืม
พวกอสมก็มาว่าอยู่
อืม
แม่ก็งมอยู่นี่แหละน้ำตามกระโปะกระป๋องนั่น
อืม บ่แม่นงมแม่คว่ำคว่ำคว่ำ
<laughs> โอ้เออ อันคว่ำเททิ้งกันละ
อืม
โอ้จะนั่งรถอะไรมาลูก โอ้เอารถส่วนตัวมา
รู้สึกตัวบ่แม่
โอ้รถเก๋งกะตี
อืม
<laughs> เฮ้ยมันก็พอมีอยู่ที่เที่ยว
อืม
อันบ้านเฮามีที่ เออ มีที่เที่ยวหลายหมองอยู่
เออ หลายที่แม่หลายที่หลายที่บ่แม่นหลายหม้อง
เออ เออ มีหลายที่
เออ
<laughs>
อย่างเช่นภูทอก
อัน เออ มีภูโทกเออ
เออ หินสามบาน
เออ หินนั่นแหละ หินสามวานก็อยู่ใกล้ๆบ้านแม่นี่แหละ
เออ เออแล้วก็อันที่เขายอดฮิตแม่ถ้ำนาคา
เออ อีกอันนึงนั่นอัน
เออ
ที่เป็นหินพญานาค
เออ
เออถ้ำนาคา <laughs> แม่อยู่ใกล้ๆแม่ก็ยังไม่เคยไปดอก
เออ อืม
เออ เดี๋ยวจะให้มันพาไปเที่ยว
อืม
โอ้ย อันซำนี้ก็ได้ลูกมันค่ำแล้วแม่จะไปนึ่งข้าว
เออ อืม
<laughs> คุยกับอัน เออ ไอเหล็กต่อเออ จ้า <laughs> จ้า ลูกจ้าจ้า <laughs> สวัสดี
อืม ขอบคุณ ครับสวัสดีครับ อันมีหยังคุยต่อบ่เนาะ โอ้ ครับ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 เออเดี๋ยวผมเตรียมตัวท่าเด้อโทษเตรียมตัวรอเด้อ <laughs> ครับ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 โอ้ยคิดฮอดเนี่ย
โอ้ หมากทุเรียนชื่อหมากทุเรียนแม่ชอบ
อัน <laughs> อันแม่บอกว่าอันมักอันหมากทุเรียนทำเนี้ยเออเออ เพิ่นอยากชิมมันเพิ่นบ่เคยชิมนานแล้ว
เออ
อันหมากทุเรียนบ้านค่อยนี่เคย <laughs> อันบักทุเรียนบ้านผมเนี่ย มันจะเหมือนกันกับบักทุเรียนบ้านเจ้าบ่นะ
อืม
โอ้เออ เออโอ้บักทุเรียนบ้านเจ้านี่มันเป็นน้ำหนามบ่ฮะ เอ้าบักทุเรียนบ้านเจ้านี่เป็นน้ำๆใหญ่ๆบ่ของข่อย บักทุเรียนบ้านข่อยนี่มันจะเป็นแบบ น้ำน้อยๆน้ำน้อยๆนี่เนาะแม่เนาะ
น้ำตุ่มๆเป็นตุ่มๆ
เออมันตุ่มๆ <laughs> เออจะเอามาเรียกเปลี่ยนกันว่าบักทุเรียนบ้านเจ้ากับบักทุเรียนบ้านข่อยเนี่ยมันสิคือกันบ่ จ้าโอเคค่ะ เจอกันอาทิตย์หน้า เดี๋ยว จะเป็นแบบนี้ห้องก่อน
เขาเลยสิมาหามึงอีหลีเนาะ
เอ อเห็นบ่เจ้าลูกบ่ลูกเจ้าหล่อเนาะ
ก็อยากเห็นหน้ามันคือกันมันอยู่จังไดวะ
เอ อ เออแม่
อันดับแรกมึงหันไปเฮ็ดประตูห้องน้ำก่อน
เฮ็ดน้ำห้องน้ำเนาะ
เออ
ห้องน้ำแล้วก็
เออ อิหยังอีก
ตัดแต่งกิ่งต้นไม้
กิ่ง ต้นไม้ง่าไม้นี่
เออ
ซุ่มหกๆนี่
เออ
แล้วก็สังกะสอกกะสีใหญ่อยู่นี่มึงเก็บมึงเหียนเลย
เออโอเคโอเคแม่ก็สิฟ้าวไปเฮ็ดเลย
เออเดี๋ยวกูจะไปหนึ่งเขาก่อน
เฮ้ยโอเคโอเคในลูกไทยคนภาษา
จะได้กินหมักทุเรียนลุงไผ่